สวัสดีกันด้วยนะครับชาว TheManGame ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับเกมเฮียอะไรไม่รู้ Power Pam Pam Pamplona อะไรสักอย่างนี่แหละนะงะเป็นเกมจากเว็บนั่นเองนะจ๊ะ เป็นเกมจาก เอฟ อาร์ ไอ วี ไม่รู้กูอ่านไม่ออกนะ <laughs> นะไปแล้วครับนี่คือเป็นเกมกระทิงยิกคนนะเงาวิ่งกันไปอู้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 อ้าว อ้าวอะไรวะ <laughs> ไอ้ไอ้กูเล่นไม่เป็นว่ะภูมิเล่นไงวะ เอาใช่เหรอ ไปแล้ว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 กดแช่แม่งเลยอ๋ออย่างนี้นี่เองงอบงอบอุ้ยโดดโดดโดด <laughs> โอ้ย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 โดดโอ้ย spacebar ก็ได้อู้ เอ้ยโดดโดด <laughs> เร็ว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 อุ้ยอุ้ย นี่โดดแม่งเลยนี่ เอ้ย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 เกือบเกือบ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเออ เออเกือบเกือบ อุ้ยเร็ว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 อุ้ยอย่าติดคนคนออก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  แม่งไอ้เหี้ยเอ้ย โดดโดด ซึ่งที่มาถ่ายก็มาต้อนรับปีใหม่กันนะจ๊ะนะ เพราะว่า ยังไงอะมันไม่มีอะไรทำเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเสือกเอาเกมทางเว็บมาด้วย ไปแล้วอุ้ยเข้าหน้าต่างอือโอ้ยห้าสิบเอ็ดวิ ฮะ <laughs> เอาไปด่านต่อไปเลยจ้าไง อุ้ยให้เลือกด้วยเอากูเอาเอาไอ้เหี้ยเนี้ยไม่รู้อะไร เยอรมันเลือกจะไม่ได้เออไปแล้วจ้ะมา โดด โดดโดดเอ้ยเอ้ยเออ แง่อ้าวผู้หญิงมาจากไหนครับโอ้โหเสิร์ฟเหล้าด้วยไง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 ขึ้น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  ไปไปเร็ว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  โอ้ยโดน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  เอ้ยโอ้ยโอ้ยนะ ไปอีกด่านหนึ่งเลย เอาด่านอะไรอ่ามาประเทศอังกฤษเลยนะ โอ้เจอรปภรออยู่ตรงนี้เลย โอ้ย โอ้โอ้โอ้นี่อ๋อเอออะไรวะ แสดงว่ามึงผ่านแล้วใช่ไหม ไปแล้วอุ้ยขึ้นดิเอ้าอะไรวะโดดขึ้นแล้วโดดไม่ขึ้นด้วยเอาอีกรอบ ไปแล้วจ้าเนี่ยเพลงไก่ อู้อู้ อืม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  ควยมีคำว่าควยมาด้วย อืมอืมอืมขึ้นไงเนี่ย ไง เฮ้ยมึงโดดยิงๆทำไมอะ เฮ้ยมันมีสองคนว่ะ ดูไอ้เหี้ยนี่ก็มองดู แอะขึ้นแม่งเลย เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ แม่งมีคำว่าคุยมาด้วยเว้ย คุยอ่ะ วาบ ขึ้นได้แล้วนี่เป็นไงล่ะ ไปแล้วผ่านยังมึงผ่านยัง เออ เอาไปอีกด่านหนึ่งเลย เอ้ยเหมือนกูเลย โอ้โดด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 อะโดด อุ้ยอุ้ยเอ้ยต้องกลับไปอีกแล้ว เอ้ยกลับกลับ ไอ้เหี้ยเล่นยากยังวะด่านนี้ อืม อุ้ยเกือบเกือบ เอ้ยเอ้ย อยู่ไหนแล้ววะ อืมอืม แมวเว้ยอะไรวะ ขออภัยครับไง เอ เอ อ่าอ่า โอ้โหขึ้นขึ้นเอ้ยตกอีกแล้วโอ้ เฮียเล่นยากยิ่งหายเลย <laughs> เอาวิ่งเลยอีก <coughs> โดดเหรอโดดกด spacebar จ้า <laughs> เอ้าโดดกด spacebar เสาอะไรครับ อ๋อเสาเอาไว้ลูดใช่ป่ะเนี่ยอย่างนี้เลยไง <laughs> ฮะ เออเลยอีกแล้วอะไรวะ แม่งแล้วทำไมไอ้ไอ้นู่นหายไปไหนวะ <laughs> อืมเอาโดนเลย ไอ้เหี้ย อืมอะไรวะ อืม เอ้า นี่กูต้องโดดไปอีกนานแค่ไหน วิ่งเข้าไปวิ่งวิ่งเอ้ย เออ เออนี่ เอ้า อะไรวะ แม่งเอ้ยไม่น่าเลย <laughs> แล้วทำไมไอไอไออาลาดินหายไปไหนวะ เอามาแล้วพูดถึงมาปั๊บเลย <laughs> เอาตกเอ้ยโดนข้ามหัวแม่งเลย <laughs> อืม อืม <laughs> เอ้าโดนเลยอีก <coughs> โอ้ย โดดข้ามหัว <laughs> ไม่ได้แดก แง อืม เอาเลยอีก อืมงา งาอืมอืม โดดเออเอ้ย เอ้ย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  โอ้ยตกอ่ะ อุ้ย นี่ไม่ได้เด็ก <laughs> โอ้เจอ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  อ้าวเลยอีก มันไม่ได้แดกกูแล้ว <laughs> งาเอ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 า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดข้ามหัวอ๋อเออ เกือบเกือบ แม่งมึงโดดสูงกว่านักบาสอีกไอ้สัตว์ เอ้ย เอ้ยถึงเว้ยถึงเว้ยถึงเว้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่าช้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 าได้พระเล่มงามโอ้ยเลินอีกแล้ว เฮ้ยสี่นาทีอ้าวสายสกายหลุด สายสกายหลุดนะครับโทษด้วยนะจ๊ะ แม่งหวังนี้เน็ตไม่รู้เป็นไรนะครับชอบหลุดมากเลยนะ เฮ้ยตกอีกแล้วอ่ะ เฮียคลิปหน้าคลิปหน้ายาวอ่ะ หลุดหลุดว่ะนะเมื่อกี้สาย เออเออเออเกือบโดน นี่เนี่ยนี่อุ้ย แม่งมึงเก่งมากเลยเพื่อนโหกูยอมรับมากเลยครับ เอาอีกแล้ว เออโดน <laughs> โดนสกรรมแล้ว โอเค แม่งหาเกมอื่นเล่นกันดีกว่า <laughs> ไม่รู้อ้าวอ้าว อ๋อ เกมเฮียอะไรดีวะ <laughs> แม่งมันไม่มีไอ้เฮียอะไรทำ <laughs> เอานอนแล้ว <laughs> โอเคก็แม่งไม่รู้จะเล่นเกมเฮียอะไรแล้วโอเคแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับติดตามรับชมนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า แงะ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn.